สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมเซลล์นองโตโยต้าพารากอนนะครับวันนี้นะครับ เราจะพามาเยี่ยมชมนะครับเจ้ารถสายกระบะสายโลจิสติกนะครับรถกระบะนะครับ มีทั้ง 2.4 แล้วก็ 2.8 ให้เราเลือกนะครับผมเป็นตัว Revo นะครับผม นี่มาดูด้านหน้าเลยนะครับตัวนี้จะเป็นรถตู้เย็นนะครับผมบรรจุอุณหภูมิความเย็นแช่อาหารนะครับแช่แข็งอาหารนะครับอุณหภูมิติดลบถึง 25 องศาเลยทีเดียวนะครับผม <coughs> เรามาดูคันนี้ก่อนนะครับ สายบรรทุกต้องจัดนะครับ แผงด้านข้างนะครับสวยงามนะครับ ปุ่ม control ต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับ ระบบเกียร์นะครับผม สวยงามนะครับเป็นเบาะหนังให้นะครับ ตัวนี้นะครับเบาะหนัง นะครับ นั่ง2นั่ง3ได้เลยนะครับผม ลูกค้าเข้ามาคุยกันได้นะครับจะเพิ่ม option ตรงไหนนะครับผม เรามีให้อย่างนี้เลยนะครับผม นี่จะเป็นตัวตู้นะครับตัวตู้เย็นนะครับตู้ทึบนะครับ แล้วก็มีวางคานนะครับกันอะไรต่างๆอุบัติเหตุต่างๆนะครับ เสริมความหล่อเข้าไปอีกนะครับ คันนี้นะครับ ขายดีมากเลยครับแอร์ยี่ห้อนี้ด้วยนะครับผม อุณหภูมินี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เก็บอาหารได้เลยนะครับผม แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะครับเป็นตัวตู้ทึบนะครับ อันนี้ก็มีทั้ง 2.4 แล้วก็ 2.8 นะครับ ตัวตู้ทึบตัวนี้นะครับอยู่ที่ลูกค้านะครับจะ จำกัดความสูงขนาดที่เท่าไหร่นะครับมาคุยราคากันได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว 2.4 นะครับผม สังเกตทุกตัวนะครับทุกตัวนะครับในบรรดากระบะหัวตอนเดียวนะครับ จะเป็นเบาะหนังแทบทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้จะมี หน้าจอมาให้ด้วยนะครับหน้าจอ6นิ้วนะครับผม ระบบแอร์เป็นแมนนวลนะครับเกียร์นะครับ นะครับมาชมกันเลยนะครับผม ทุกรุ่นจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ตู้ใหญ่นะสวยงามนะครับบรรจุของได้เยอะนะครับสายบรรทุกครับ จะตกแต่งช่วงล่างหรือจะ เสริมแหนบเสริมหล่อยังไงก็มาคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินรถคันนี้นะครับ ด้านหน้าสวยงามนะเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำนะครับสีดำตัด นะครับ ด้วยโลโก้ของ Toyota อันใหญ่ๆดุๆมาเลยนะครับผม มาชมกันเลยนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับผมมาดูรถคอกนะครับผม รถคอก3ตัน4ตัน5ตันเราทำให้ได้หมดนะครับอยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับใช้งานแบบไหนนะครับเป็นตัว Z Edition นะครับผม เหมือนกันนะครับใช้ตัวนี้นะมีทั้ง 2.4 แล้วก็ 2.8 นะมาดูช่วงล่างกันเลยนะครับตัวนี้นะครับกระบะคอกตัวนี้นะครับ เดินโชว์นะครับระบบเสริมแหนบเสริมโช้คนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนอย่างไรนะครับ ล้อแม็กนะครับ โครงเหล็กนี้จะเป็นโครงเหล็ก ผสมด้วยอลูมิเนียมนะครับ มาดูข้างในกันนะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับผม control ต่างๆตัวนี้กระจกนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2008 นะครับผม มีหน้าจอมาให้นะครับ เบาะหนังนะครับผม สวยงามครับตัวนี้ซื้อไปแล้วคุ้มครับตัวนี้จะเป็นตัว 2.8 นะครับ เอาไปใช้งานนะครับขับหล่อๆแต่งซิ่งๆได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจยังไงนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับเซลนองโตโยต้าพารากอนนะครับ 064 262 2989 นะครับ เซลนองยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการออกรถนะครับผม ขอบคุณครับ